วันนี้ อี พี สองครับท่า Hia Kuang ครับ นี่ครับมาดูสินค้าญี่ปุ่นเก่าครับ ข้างริมเมยครับ นี่ครับหาโดยชัยครับใช้แกนคอร์ดครับ ใช้ริมเมยอันนี้อะไรครับชัยครับ
ดูอะไรดี อ๋ออันนี้ อันนี้ของญี่ปุ่นของอะไรก็ไม่รู้ครับนี่
ไม้ตีกระบาลเมียครับ
ให้ไปฟัง
ใช้ครับมาทางนี้ดีกว่าครับมาดูกระติกครับ นี่ครับ
ดูกระติกครับผม
สินค้าญี่ปุ่นก็เต็มไปหมดครับนี่ครับ ฝั่งไทยฝั่งเมียนมาก็มาค้าขายกัน นี่ครับ สินค้ามีเยอะแยะครับจักรยานญี่ปุ่นอะไรเต็มไปหมดนะครับ ไอ้ใช่ใช่ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะมาดูหากระติกสักใบหนึ่ง ลองดูครับว่าจะมีไหม นี่ครับ เดี๋ยวแชร์จักรยาน ของเล่นเก่าจากญี่ปุ่นของญี่ปุ่นครับ นี่ครับ สินค้าเก่าจากญี่ปุ่นครับ นี่ไงครับสิ่งที่เราตามหา กระติกน้ำครับ ใช้ถามนี่อันเท่าไหร่ เปิดนี้ดูดิ นี่ครับสิ่งที่เราตามหาจะมองใช้ครับมองใช้ครับ
เออนี่ก็ตาถือข้างใน
อันเท่าไหร่ครับเนี่ย ใช้มึงถามให้กูดิ
กุยดาไปเล่าเลย ตะคู่ไปเล่า
เราย่างครับ
อ้าว ไงอ่ะห้าร้อย
ฮะ
ห้าร้อย
ห้าร้อยอ่ะ อันละห้าร้อย สองอันแปดร้อยได้ไหม
แล้วผู้เชี่ยนี่อะไร
แปดร้อย อ๋อสองอันแปดร้อยครับตกลงราคากันได้แล้วครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับอัด YouTube อยู่ นี่ครับ
ไปแล้วครับผม
ไอ้ใครมึงดูกันนี่มันแตกว่ามันอะไรเปล่า
ไม่ครับ ผมหิวแล้วครับ
เออ อืม แต่ไว้เด็กๆ
เอาไว้เอาไว้ให้เด็กๆแช่เบียร์ครับ
มึงเปิดข้างในดูดิมันมันเป็นสนิมเป็นอะไรเปล่ากูเห็นเมื่อกี้ ครับ
ไม่มีอะไรครับ
เก็บ เก็บความเย็นได้ดีครับไหนดู
ไม่มีอะไรครับผม
มีแตกไหม
ไม่มีครับ
มึงนี่ไม่ชอบรักไก่เนี่ย
ไม่มี
นี่ครับอืม มีมีทุกอย่างครับเดี๋ยวอันนี้สองอันเอานะ อืม เดี๋ยวมีนี่ครับมีอะไรแนะนำครับ อยากให้เขาดูหน่อย นี่ครับ
ใช้ธรรมดาก็ได้ไฟมีซอย
มาแล้วครับผม ได้สองอันแล้วครับ
นี่ครับ นี่ครับเขามีสินค้าจากญี่ปุ่นนำเสนอครับชื่ออะไรนะเราอะ
ชื่ออาลี
อาลีอาลีครับอาลีมีเมียกี่คน
คนเดียวบอ
อ๋อ
อันนี้ว่ามีคนเดียวพอครับ
อ๋ออันนี้ทำไงอาลี
เนี่ยไฟฟ้า
มันใช้ไฟไทยได้เปล่า
ได้ครับ
ไม่ไฟญี่ปุ่นกับไฟไทยไม่เท่ากันนะเว้ย
ถ้าถ้าถ้าไม่ใช้ก็อันนี้ใช้ได้ธรรมดา
เออ
อ๋อธรรมดาก็มีใช้ไฟฟ้าก็มี
เป็นสองแบบ
เปลี่ยนใจครับสองอันนี้เอาไว้ครับเอาไฟฟ้า
เออ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้เหี้ย ไฟฟ้านี่ไฟไทยใช้ได้ป่ะเปิดดูดิไฟกี่วัตต์กี่โวลต์อะไร
ไฟใช้ไม่ได้แต่ใช้นี่ได้ ใส่ในโลกได้
ไฟฟ้าใช้ไม่ได้ขายขายเท่าไหร่เนี่ย
คิดว่านี่คิดว่านี่ไม่ต้อง อันนี้พันสอง
ฮะ
พันสอง
คิดว่านี่ไม่ต้องใช้แล้วพี่ มันไม่มีแล้ว
พอมันใช้ ใช้ไม่ได้แล้ว
อันนี้ไปแล้วสิอันนี้ใช้ไหนโลกได้
อันนี้มันต้องใช้อินเวอร์เตอร์แปลงไฟอีก
ใช่ใช้ก็หมด
โอ้ยแปดร้อยพออะไร
แต่แล้วไม่ได้พี่
อืมนี่ครับต่อไม่ได้ด้วยครับ
พันสองพี่
เออนี่นี่
เอาพันหนึ่งไป
พันหนึ่งเอาครับ
เออแปดร้อยครับ
แต่แล้วไม่ได้
อ่าเป็นร้อยไม่ได้เอาไว้ก่อนครับ
ได้สองอันแล้วครับ
เออได้สองอันแล้วครับ ไอ้ชายมึงเอาวางนี่ก่อนเดี๋ยวกูอัด YouTube เสร็จกับวนมาเอาอันนี้เอาไว้ให้หน่อยนะเดี๋ยวไปอัด YouTube ก่อน
ได้ได้วันนี้ก็ได้
เออเดี๋ยวกลับมาจ่ายเดี๋ยวมาโอนจ่าย โอเคครับนี่ครับเดี๋ยวไปชมต่อครับได้แล้วครับ
ได้แล้วครับสองอัน
สองอันครับหม่อมหม่อมใช้บอกครับ
<laughs> เตาย่างเตาปิ้งย่างเอาไหมครับเนี่ย
อืม แต่ปลาปิ้งย่างไม่เอาครับผมไม่ออกแคมปิ้งบ่อยครับ เดี๋ยวเราจะไปหาดูอะไรต่อดีครับหม่อมชัยครับ
เราต้องไปหาดู
ไปดูจักรยานกันไหมครับดูจักรยานครับผมนี่เก้าอี้ก็มีนะครับ นี่ครับ
เก้าอี้แคบบินครับเนี่ย
นี่ครับแคมปิ้งครับสายแคมปิ้งมาดูได้ครับของญี่ปุ่น ได้มาตรฐานครับนี่ไปดูจักรยานต่อครับ
อันนี้เก้าอี้ที่นั่งในไอ้เนี่ยออฟฟิศ
อืม ที่นั่งเอาในออฟฟิศครับ จักรยานอะไรมีครบหมดครับไปดูกันก่อนนะครับ นี่ครับ จักรยานไฟฟ้านะครับ
อย่างเอาแล้วจะซีเรามาเป็นนี่ เอาแล้วจะซีเรามาเป็น
นี่ครับ จักรยานญี่ปุ่นเก่าญี่ปุ่นก็เต็มไปหมดครับราคาเบาๆครับ
ราคาเบาๆครับเหยียบประมาณพันกว่าบาทแค่นั้นนะครับ
อืม ครับ พันกว่าบาทขึ้นใช่ไหมครับ
ได้ครับ
ค่า Hia Kuang ครับ Hia Kuang นี่ครับจักรยานญี่ปุ่นส่วนลูกหูลูกตาครับ ใครอยากได้แบบไหนมาดูได้ครับ แต่ใช้ปั่นไม่ได้ครับขามันสั้นครับ
ขาสั้นครับ
ครับขาสั้นปั่นไม่ได้ครับ
เกิดมาไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่ครับ
<laughs> มันเกินประกอบครับ <laughs> เกินจะเยียวยาครับ
จะโทษจะโทษใครได้ครับโทษพ่อหรือแม่ดีครับเพราะว่ามันสั้นเกินไปครับ
เออแล้ว เออ นี่ครับจักรยาน
นี่ไปมาแล้ว
นี่ครับ
อ๋อจะเรา Mae Sot ได้ไหม
นี่ครับคุยภาษาเมียนมากันแล้วครับทักทายกันแล้วใช่เขาชื่ออะไรใช่
อ่านี่ที่ที่สั่งแทนกาแฟ
เออนี่ครับเขารู้จักกับ
ว้ามันมารู้ดูมาไล่จี้เนี่ยโดนไป
เออครับเขารู้
အော်ဟုတ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဟိုကပါလဲရေခဲသေတ္တာတွေပါလိုက်ဝယ်တေးသေးလေးတွေသူတို့သုံးဖို့ဆိုပြီးမှ
นี่ครับเขารู้จักกันครับเขาคุยภาษาเดียวกันครับ นี่ครับ จักรยานเมียนมาใครสนใจมาได้ครับริมเมยครับ มีทุกอย่างครับ ที่คุณไขว่คว้า ที่ใครจะหามาพอได้เลยครับเด้อ
อันนี้พี่แฟนไม่ถือ
อืม
ไม่ธรรมดา
จักรยานจักรยานมีหมดครับป้าใช้วนกลับ
แต่ก็ร้อนเลยครับ
มันร้อนครับ
ร้อนมากครับเนี่ย
นี่ครับจักรยานจักรยานญี่ปุ่นครับ
มีที่สแกนจ่ายด้วย
นี่มีสแกนจ่ายเรียบร้อยนะครับ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา นี่ครับ คันนี้จะซื้อให้ใช้ครับขาถึงหน่อยครับ นี่ครับ
ถ้าเกิดซื้อให้ผมก็เอาสีชมพูหน่อยครับ
สีชมพูครับชัยชอบสีชมพูครับถึงว่าชัยไม่ไม่มีภรรยาครับ นี่ครับ ชัยเขารู้จักหมดครับเขาเป็นผู้กว้างขวางแถวนี้ครับ พี่น้องเราใคร เอฟ ซี เราใครอยากมามาดูมาชมจักรยานญี่ปุ่นเพื่อการค้าหรือว่าการใช้งานราคาถูกๆของทนก็เชิญได้ครับนี่ครับเป็นโกดังโกดังเลยครับเนี่ย รถมือสองครับจักรยานญี่ปุ่น นี่ครับ นี่ครับ จักรยานญี่ปุ่น เฮียใช้สนใจแล้วครับแต่ขาไม่ถึงครับ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนชอบมอเตอร์ไซค์อ่าจักรยาน
เออ เออ นี่มีเพื่อนด้วยครับเจอเพื่อนแล้วครับ นี่ครับสองฝั่งทางนี่จักรยานหมดครับ
เพื่อนเล่นสนุกครับ
อ๋อนี่เล่นสนุกเกอร์ได้เลยครับเฮียชัยโอเคครับถ้าใครอยากมาเที่ยวอยากมาดูก็เชิญได้นะครับ ที่ท่าเฮียกวงครับ มีของญี่ปุ่นเยอะแยะครับ หลากรุ่นหลากสมัยครับนี่ครับใช้ต้องขี่คันนี้ครับ ไปคันนี้ ถ้าใครสนใจก็แวะมาดูมาชมได้ครับ เดี๋ยวผมไปจ่ายเงินก่อนงั้น อี พี นี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ